เจอกันวันนี้นะคะแหมวันศุกร์แล้วนะคะ เรื่องเมาส์มอยก็ยังมาเต็มคุณผู้ชมค่ะมาที่เรื่องของหนุ่มโตโน่กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยนะคะ กระแสตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะเหมือนจะปาดหน้าเค้กค่ะ จีบสาวอุ้มลักขณาซะงั้นเรื่องนี้นะคะอยู่ดีๆก็มีข่าวแล้วค่ะว่าหนุ่มโตโน่เนี่ยนะคะ ปาดหน้าเค้กคิดที่จะจีบสาวอุ้มนะคะ ที่เรียกว่าเป็นสาวเซ็กซี่ตัวแม่เลยได้ข่าวเนี่ยบอกว่าสนิทกันแอบตามขายขนมจีบให้ฝ่ายหญิง ซึ่งหลายคนอยากรู้ค่ะว่าแหมรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเสนาหอยเนี่ยเขาประกาศตัวอย่างจริงจังเฝ้าตามจีบสาวอุ้มอยู่ก่อนแล้ว แล้วที่สาวแพทณปภานะคะ ให้สัมภาษณ์ว่ามีคนคุยด้วยอยู่แล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ยจะดับฝันคู่จิ้นหรือเปล่าจ๊ะโตโน่จ๋า
ครับ ผมไปเล่นที่เดียวกันกับพี่อุ้มครับ ครับกับอุ้มก็ ไม่ได้มีอะไร เป็นฟิตเนสที่เดียวกัน แต่ถ่ายรูปลงไอจีด้วยกันอะไรเงี้ยรู้จักกันครับพี่อุ้มก็เป็นคนนิสัยดีเอาแล้วพี่เสนาหอยอ่ะแพทคงจะ ผมไม่ทราบไม่ได้ดูที่เขาสัมภาษณ์แต่ว่าตัว ผมว่า อย่างแพทเขาก็เป็นคนจริงใจอ่ะแล้วเขาก็เป็นคนเปิดเผย ไอ้เรื่องที่มีคนคุยเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนมีคนคุยนะเรามันยังไม่มีอ่ะเรายังไม่หมายถึงว่ายังไม่เจอใครที่แบบพิเศษ มีแล้วบอกหรือว่าถ้าไม่บอกก็ให้ผมเก็บไว้บ้างได้ไหมขอผมเก็บบ้างได้ไหม
ตายแล้วเก็บบ้างได้สิโตโน่เสียงอ่อนเสียงหวานเลย <laughs> คือเขาเนี่ยค่ะไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกับสาวอุ้มนั่นเองก็สนิทกันบ้างนะคะตามประสาส่วนเรื่องที่สาวแพทเนี่ยมีคนคุยด้วยก็ไม่น้อยแต่อย่างใดค่ะ